ลูกค้าจัดมาให้อีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเตาไม่ใช้แก๊สนะครับ ตัวนี้เป็นเตารุ่นราคา 2,900 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ไปฟังเสียงการใช้งานจากคุณลูกค้ากันเลยครับ
อันนี้ ไม่ได้ใช้ละ เรามาใช้ตัวนี้แทน เนี่ยให้มันหยดแค่นี้เอง นี่เงียบ เห็นไหม เราดูไฟที่ได้ดิ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เตาประหยัดประหยัดแบบนี้ไว้ใช้งานก็สามารถสั่งจองทำเข้ามาได้เลยครับ